ไม่ได้เดือดร้อนเลยเพราะไม่ได้ใช้น้ำมัน
ก็ไม่เดือดร้อนนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้
ไม่เดือดร้อน
ไม่ครับผมเพราะน้ำมันผมมันมาจากหนังไก่โดยตรงครับ
น้ำมันเหลือใช้ครับใช้น้ำมันไก่อย่างเดียวขายข้าวมันไก่ครับ
เพราะว่าพี่ไม่ได้ขายไอ้ไก่ทอดอยู่แล้ว
ไม่มีปลาแล้วก็เอาน้ำมันไก่เราทำได้
ถ้าวันไหนที่หาไม่ได้เราก็ซื้อน้ำมันหมูมาเจียว
น้ำมันพืชผสมกับน้ำมันหมูต้องใช้คู่กันอย่างนี้
ถ้ามีก็น้ำมันหมู
ส่วนมากผมจะใช้น้ำมันนี่แหละถั่วเหลืองกับปาล์มเนี่ย
วันหนึ่งประมาณแปดลิตรครับผมหกเจ็ดขวด
สี่ห้าโล
ก็ประมาณสี่ลิตรครับวัน
ก็วันประมาณห้าหกขวด ประมาณห้าลิตรอะค่ะ
วันละสองขวด
วันละหกขวด
สิบสองลิตรครับเดือดร้อนนะเดือดร้อนครับเดือดร้อนพอสมควรนะครับ
เดือดร้อนเดือดร้อนค่ะ
เดือดร้อน
เดือดร้อน
เดือดร้อนค่ะ
เดือดร้อนมากต้องใส่ไม้ยมกเลยล่ะ
เดือดร้อนมากๆเลยไปหาตามห้างก็ไม่มี
ทุบเดียวหายวับไปกับตา
มันก็ลำบากเหมือนกันอ่ะเราต้องไปหาซื้อเวียนเหมือนกันขี่รถดูทุกห้างจนกว่าจะได้
ก็ตามเซเว่นทีละขวดเซเว่นละขวด ตะเวน
หายากครับผมต้องไปเนี่ยเดินหาร้านร้านครับผมกว่าจะได้ครับ
พยายามหาเวลาน้ำมันเข้ามาวางที่ห้างไปกันทั้งบ้าน <laughs> รีบไปวนเอาถ้าไม่วนก็หมดอีกก็ให้ทีละขวดบางทีก็ไม่มีตามห้าง
กว่าจะได้
เดือดร้อนมากเลยนะฮะต้องแย่งกันซื้อครับ
ถ้าเวลานั้นไม่พอก็จะตีกันอีก
ขาดก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะน้ำมันแพง
ในเมื่อบ้านเราก็ปลูกปาล์มอะไรก็ก็ปลูกเยอะนะทางใต้นะก็มันก็ไม่น่าจะขาดเยอะ
ถั่วเหลืองอะไรก็ไม่มีขาดตลาดไปหมดทุกอย่างเลยรำข้าวอะไรอย่างนี้ก็มีไม่เจอเลย
ไม่เคยเลยสี่สิบกว่าปีแล้วตั้งแต่โตมา
สมัยก่อนซื้อน้ำมันแค่ลิตรปี๊บละเท่าไหร่อ่ะสามร้อยหรือไงเดี๋ยวนี้เหรอคะพี่เกือบพัน
เก็บสิบบาทนะซื้อ
ขวดละเจ็ดสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาท
เมื่อก่อนหกร้อย
แต่ตอนนี้พันสองยี่สิบ
ราคาเดิมอยู่ที่ไม่ถึงสี่สิบบาท ก็ซื้อเจ็ดสิบห้าบาทก็ยอมซื้อ
คนหนึ่งก็ก่อนสามสิบกว่าบาทขึ้นมาเป็นสี่สิบกว่าตอนนี้ซื้อต้องซื้อเจ็ดสิบบาท
สู้ราคาไม่ไหว
เมื่อก่อนซื้อยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวนี้ขึ้นมาสี่สิบเจ็ด
ก่อนเนี่ยน้ำมันขวดละสิบแปดบาทไปห้างทีซื้อทีสโหลโหลโหลหิ้วออกมาไม่เห็นมีอะไร นี่สี่สิบเจ็ดบาทโดนด่ายังจะไปขโมยเข้ามามีกล้องวงจรจับผิดอิดโอ้โหตายเลยทำยังไงเราเนี่ยไปขอไปขโมยไปแบบ มันอาชญากรรมสังคมอ่ะ
บางวันก็หาได้บางวันก็หาไม่ได้ หาซื้อยากครับเมื่อวานก็หาซื้อไม่ได้ไปไม่ทันเขามีแต่มันหมดก่อน ไปทุกทีก็ไม่ค่อยได้
ครับไม่มีเลย
หาซื้อยากเดียวไม่พอแพงด้วย
ของขาดตลาด
ป้าไม่ไหวแล้ว น้ำมันก็แพง
แพงผมไม่ว่าขอให้มีขายครับคุณ
แต่ไม่มีหายาก
โอ้หาน้ำมันมีเงินก็ยังซื้อไม่ได้บางที
หาทองง่ายกว่าเปิดไปเดินออกไปในร้านเลี้ยวขวาในร้านทองมันสิเปิดมีตังค์ซื้อได้แต่ซื้อน้ำมันไม่ได้
ก็มีเนี่ยเตี๋ยวผัดอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ ผัดพวกผัดผัก ก็ใช้ปกติแต่ว่าใส่ให้น้อยลง
บางครั้งก็ได้น้ำมันเก่ามาใช้เนี่ยเราเอาของเก่าไว้ครึ่งนึงแล้วก็เอาของใหม่มาครึ่งนึงคือใหม่ทั้งหมดเราเราสู้ไม่ไหวสู้ราคาไม่ไหว
ถ้าไม่มีก็ไม่ขายครับเพราะว่ามันใช้น้ำมันอย่างอื่นไม่ได้ต้องปาล์มอย่างเดียวครับ
ว่าเราต้องใช้น้ำมันปาล์มทอดน้ำมันอื่นทอดก็ไม่ได้
ถ้าไม่มีไม่รู้ไปหาที่ไหนมันใช้ได้แต่ปาล์มอย่างเดียวอย่างอื่นทอดไม่ได้ค่ะน้ำมัน ทอดได้แต่มันไม่เหลืองมันไม่กรอบถ้าไม่มีจริงๆก็สงสัยต้องขายกล้วยปิ้งนะ
น้ำมันขาดก็คงอีกไม่กี่วันก็คงต้องหยุดขายอ่ะ
ผมหยุดเพิ่งขายเมื่อวานเนี่ยหยุดมาอาทิตย์นึงเลยเนี่ย ครับหาน้ำมันไม่ได้
มันจะเข้ากุลียุคอะข้าวยากหมากแพงเข้าลัทธิทุนนิยมแล้วพ่อค้าเป็นตัวกำกับไม่ใช่ประชาชน
ถ้าเนี่ยถ้าโดนอีกรอบห้าสิบกว่าเราจะไม่ไหวแล้ว
ฉันจะขึ้นราคาก็ยังไงอะลูกค้าเรากินมานานอะนะมันขึ้นไม่ได้อะขึ้นแล้วไม่ไม่มีคนซื้อ
เราขึ้นไม่ได้เพราะสงสารคนกินครับ
แล้วก็อาศัยขายอย่างอื่นไปด้วยถัวเฉลี่ยกัน ก็พออยู่ได้ ก็พออยู่ได้
กำไรนิดเดียวน้ำมันแพงเราก็ขายราคาเก่าเพราะว่ามันขึ้นไม่ได้
ถ้ามันเกิดว่าขึ้นอีกลูกค้าก็หลบ
ครับ ราคาเดิมครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม ขายประคองมา
มันจะแพงมันจะยังไงเราก็ต้องทำมันก็ต้องใช้อ่ะ มันทำไงได้เป็นอาชีพของเราแล้วอ่ะ
อยากให้ช่วย ให้ราคามันลงกว่านี้หน่อยแล้วก็อย่าให้มันขาดตลาด
ไม่รู้จะพูดยังไงพูดก็แบบนั้นแหละขายของอะไรมันไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนไง
ช่วยเข้ามาดูหน่อยมันต้องใช้น้ำมันนะ
ก็อยากจะบอกว่าให้ ผลิตมาเยอะๆให้ พอใช้มั่ง
ฝากถึงผู้มีอำนาจที่ เกี่ยวข้องให้มันลงมาดูแลเรื่องราคาน้ำมันราคาของหน่อยทุกอย่างเลยไม่ใช่แต่น้ำมันแต่ไม่ได้จัดฉากนะให้มาแบบจริงๆเลย
ให้ลดราคาลงมาหน่อยแล้วก็อย่าให้มันขาดไปมากกว่านี้เพราะว่าลำบากมากเลย
ตอนนี้จะให้คุมราคาน้ำมันกับน้ำมันไม่ขาดนะนะ
ขอให้น้ำมันเต็มเที่ยวทุกห้างค่ะ
อยากให้มีน้ำมันเหมือนเดิม
ยังไงก็อย่าให้ราษฎรลำบากอะเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับที่ผ่านไปก่อนหน้านี้ก็คือการไปสำรวจตรวจสอบนะครับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่เกิดขึ้นจากปัญหาน้ำมันพืชโดยเฉพาะคือน้ำมันปาล์มที่ขาดแคลนนะครับแล้วก็มีราคาพุ่งสูงขึ้นครับก็ขอเรียนนะครับว่าทางรัฐบาลและตัวผมนั้นรับทราบปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับและพยายามที่จะเร่งแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับโดยเฉพาะขณะนี้ก็คือว่ากำลังมีการเร่งดำเนินการผลิตออกมาเพื่อให้มีการเพียงพอนะครับในราคาซึ่งเรายังตรึงเอาไว้อยู่ที่ขวดละ สี่สิบเจ็ด บาท โดยในช่วงท้ายของรายการนะครับเมื่อวานนี้ผมได้เดินทางไปเยี่ยมโรงงานนะครับโดยนายกสมาคมซึ่ง จะมีการดำเนินการตามโครงการที่รัฐบาลโดยคณะกรรมการนโยบาย น้ำมันปาล์มนะครับปาล์มน้ำมันได้มีการอนุมัติไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาในการที่จะนำเอาน้ำมันทั้งที่เป็นในประเทศและก็ที่จะนำเข้ามานะครับเร่งผลิตนะครับโดยรัฐบาลจำเป็นที่จะต้องเข้าไปอุดหนุนเป็นการชั่วคราวนะครับเนื่องจากว่าต้นทุนของการผลิตนั้นสูงกว่าราคาที่เรากำหนดให้มีการขายอยู่ในขณะนี้นะครับก็ขอเรียนย้ำนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคงจะได้ไปดูทั้งการผลิตแล้วก็เรื่องของการสนทนาซึ่งจะทำให้ทราบถึงที่มาที่ไปของปัญหานี้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ขอเรียน ย้ำอย่างนี้ครับว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับจากปัญหาสองปัญหาด้วยกันปัญหาแรกก็คือว่าการที่เรากำหนดราคาขายน้ำมันพืชซึ่งก่อนปีใหม่นั้นเรากำหนดเอาไว้ที่ขวดละสามสิบแปดบาทนะครับ เป็นการกำหนดราคาซึ่งอยู่บนพื้นฐานราคาของผลปาล์มที่อยู่ที่ประมาณสามบาทกว่าๆนะครับแต่ตลอดระยะเวลาเมื่อปีที่แล้วนั้นราคาของปาล์มนั้นได้ขยับขึ้นมานะครับบางช่วงนั้นขึ้นไปเกือบถึงเก้าบาทสิบบาทนะครับซึ่งก็ทำให้เกิดความไม่สอดคล้องกันในเรื่องของราคาขายขณะเดียวกันครับ ผลผลผลิตที่ออกมานะครับก็มีความขาดแคลนโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือในช่วงปลายปีนะครับผลผลิตที่ออกมานั้นต่ำกว่าทุกๆปีค่อนข้างมากครับจากภาวะดังกล่าวเนี่ยรัฐบาลก็ได้เริ่มแก้ไขปัญหาโดยการอนุมัติให้มีการนำเข้านะครับน้ำมันปาล์ม สามหมื่น ตันนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วแต่ปรากฏว่าในการนำเข้ามานั้นและมีการเปิดโอกาสให้ผู้ผลิตหรือผู้ค้านั้นสามารถที่จะขึ้นราคาได้จากสามสิบแปดบาทไปเป็นสี่สิบเจ็ดบาทที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน เมื่อมีการนำเข้ามาจริงๆนะครับปรากฏว่าราคาในตลาดโลกและราคาในประเทศเนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับก็จึงทำให้เกิดปัญหาหลายปัญหาซับซับทับซ้อนกันนะครับก็คือว่ามีปัญหาทั้งในเรื่องของแรงจูงใจที่ผู้ผลิตจะผลิตออกมาเนื่องจากว่ายังอยู่ในภาวะที่ขาดทุนค่อนข้างมากนะครับพร้อมๆกันไปนั้นเนี่ยการควบคุมราคาเนี่ยก็ควบคุมเฉพาะในส่วนของขวดครับไม่ได้ควบคุมในส่วนของปี๊บก็เกิดปัญหาการยักย้ายถ่ายเทขึ้น รัฐบาลก็มีการอนุมัตินะครับให้มีการนำเข้าเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งแสนสองหมื่น ตันนะครับแต่ปรากฏว่าการดำเนินการนั้นก็ยังเป็นไปด้วยความไม่เรียบร้อยนะครับซึ่งก็ทำให้เกิดความเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชนค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับทางท่านรองนายกสุเทพท่านรองนายกไตรรงค์ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับและกระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการประชุมนะครับซึ่งเป็นการประชุมในกรอบของคณะกรรมการนโยบาย ปาล์มน้ำมันนะครับซึ่งมีทั้งผู้ผลิตผู้ค้าเข้ามาร่วมด้วยครับก็ได้ข้อยุติอย่างชัดเจนครับว่า จะมีการนำเอาน้ำมันนะครับที่ยังมีอยู่ในประเทศจะเป็นในการผลิตพลังงานหรือแหล่งอื่นใดก็ตามเนี่ยเร่งมาผลิตเพื่อที่จะตอบสนองต่อความปัญหาความขาดแคลนกับพี่น้องประชาชนผู้บริโภคนะครับโดยการผลิตในส่วนนี้เนี่ยจะมีการกำหนดชัดเจนคือเปลี่ยนสีจุกนะครับของขวดให้เป็นสีชมพูนะครับเพื่อให้เห็นชัดเจนว่านี่อยู่ในโครงการในปัจจุบันแล้วก็จะมีการเร่งรัดการนำเข้า ในส่วนของต่างประเทศเข้ามา ซึ่งก็จะมีการคำนวณสูตรการชดเชยราคานะครับเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการนั้นเนี่ยไม่ขาดทุนนะครับหรืออาจจะขาดทุนเพียงเล็กน้อยแล้วก็สามารถนำออกมาขายได้นะครับเมื่อวานนี้ที่ผมไปเยี่ยมชมโรงงานนั้นการผลิตตามโครงการนี้ได้เริ่มต้นแล้วนะครับแล้วก็ขณะนี้ขอเรียนยืนยันนะครับว่ากำลังไปยังศูนย์ กระจายสินค้าแล้วก็จะนำไปสู่การวางในห้างในตลาดต่างๆนะครับซึ่งเริ่มทยอยมีบ้างแล้วแต่ว่าจะทั่วถึงทั้งกรุงเทพ นะครับภายในระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันจากนี้นะครับและทั่วประเทศก็หลังจากนั้นอีกประมาณ สองวันซึ่งขอย้ำกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าขณะนี้เมื่อโครงการนี้เดินไปแล้วและจะมีการนำเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ สภาพปัญหานั้นจะไม่มีการขาดแคลนในอนาคตเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนไม่ต้องตื่นตระหนกและไม่ต้องไปซื้อในลักษณะที่จะต้องเก็บเอาไว้มากๆนะครับเพื่อที่จะให้การแก้ไขปัญหานั้นเนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ขายทั้งหมดนะครับ อย่างไรก็ตามครับจากการที่ได้ไปเยี่ยมชมโรงงานและก็ได้พูดคุยสนทนาที่พี่น้องประชาชนจะได้เห็นในช่วงท้ายของรายการก็ขอเรียนนะครับว่าแนวโน้มในขณะนี้เริ่มดีขึ้นเพราะว่าผลผลิตต่างๆเริ่มออกมามากขึ้นนะครับแล้วก็ดูจากตลาดสินค้าล่วงหน้าขณะนี้ราคาก็จะเริ่มลดลงนะครับเพราะฉะนั้น เรามั่นใจนะครับว่าจากมาตรการนี้ซึ่งจะเดินไปเนี่ยอาจจะถึง ประมาณกลางเดือนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนะครับโดยจะมีการประเมินและประชุมกันอีกครั้งในวันที่แปดมีนาคมเนี่ยนะครับเรากำลังจะกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับโดยจะไม่มีการขึ้นราคาจากสี่สิบเจ็ดบาทนะครับแล้วก็จะมีปริมาณเพียงพอนะครับผมเห็นใจและก็เข้าใจในความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับและก็จะเร่งติดตามกำกับควบคู่ไปกับท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีในกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับว่ามาตรการนี้จะทำให้มีน้ำมันพืชไปถึงมือพี่น้องประชาชนนะครับไม่ขาดแคลนในราคาซึ่งเรายังตรึงไว้ที่ราคาสี่สิบเจ็ดบาทนะครับนั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นในส่วนของน้ำมันปาล์มและก็น้ำมันพืช ซึ่งอยากจะขอเรียนนะครับว่าปัญหาเรื่องของข้าวของแพงกำลังเป็นปัญหาใหญ่ไม่เฉพาะในประเทศไทยแต่ว่าถือว่าเป็นปรากฏการณ์ซึ่งเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับราคาน้ำมันนั้นพุ่งสูงขึ้นนะครับจากหลายปัจจัยด้วยกันนะครับแต่ว่ารัฐบาลก็ยังยืนยันที่จะตรึงราคาน้ำมันดีเซลเอาไว้ไม่ให้เกินลิตรละสามสิบบาทนะครับและก็ยังจะดำเนินการในลักษณะนี้อยู่ พร้อมๆกันไปนั้นคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติก็ยังยืนยันในการที่จะตรึง ราคาก๊าซหุงต้มนะครับเอาไว้ เหมือนเดิมนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่ใช้ในครัวเรือนและสำหรับภาคขนส่งและภาคอุตสาหกรรมก็ยังตรึงไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะครับอันนี้เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในสินค้าที่เป็น สิ่งที่มีความจำเป็นนะครับต่อการดำรงชีวิตต่อการค้าขายในระดับหนึ่ง ขอเรียนครับว่าปัญหาของแพงนั้น สินค้าหลายตัวนั้นซึ่งต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยนะครับตรงไหนที่รัฐบาลไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยกำกำกับดูแลหรือยับยั้งได้นะครับอย่างเช่นที่เราได้ทำไปในกรณีของน้ำมันดีเซลเราทำได้เพราะว่าเรามีกองทุนน้ำมันอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่าแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาก็คือต้องพยายามที่จะไปเสริมรายได้ให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้มีความจำเป็นที่เราจะต้องเสริมรายได้ให้แก่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือพี่น้องที่เป็นคนยากคนจนนะครับผมก็ได้เริ่มต้นในกระบวนการที่จะต้องดูแล้วครับว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ อาจจะต้องมีความจำเป็นที่ต้องขึ้นอีกรอบหนึ่งในระยะเวลาไม่นานจากนี้